ปลาตัวที่สองนะของเย็นวันนี้นะฮะ เจอแล้วครับผมปลาสากน่าจะประมาณสักสี่กิโลตัวใหญ่ทีเดียวนะฮะ คร่าวๆความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ เนี่ยก็จะยาวเท่ากับเรือของผมเนี่ยเรือของผมกว้างหนึ่งเมตรพอดีครับผม นะฮะ อันนี้ปลาสากหรือว่าปลาบาราคูด้า เอ่อวันนี้เธอติดอวนมากกว่า มากกว่าหนึ่งเส้นปกติแล้วเธอจะติดแค่เส้นเดียว นะครับผม เธอค่อนข้างจะผอมปลาตัวนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปลาตัวเมียที่เธอวางไข่ไปแล้วหรือเปล่านะฮะ ท้องเธอจะแห้ง อ๋อเธอก็ติดอวนแค่เส้นเดียวเหมือนเดิมนะฮะติดแต่ติดที่ขอบตานะฮะ ปลดอวนจากปลาสากให้ปลดง่ายเพราะว่า รูปร่างปากจะเป็นทรงกลวยนะฮะ เมื่อปีที่แล้วนะ มีปลาสากเป็นๆกำลังติดอวนผมไปปลดมันกัดผม นะเล็บทะลุเลยครับผมนะฟันมันจะแหลมมากผมจะให้ดูฟันปลาสาก นะฮะ อ้าวเห็นไหมอุ๊ยแน่เฮ้ยผมไปลากนิดเดียวโดนฟันเลือดไหลเลย นะฮะ เห็นฟันไหมครับฟันจะคมมากนะ ดูแต่ละแต่ละซี่นะนะครับผม นะ ยาวประมาณ เจ็ดแปด มิลลิเมตรนะครับผมนะ นะครับ อ้าวผมจะเก็บละนะหาเรื่องได้เลือดจนได้ ปลาสากตัวนี้น่าจะเป็นปลาตัวเมียที่เธอวางไข่แล้วเพราะว่า ช่วงท้องเธอผอม ครับผมเดี๋ยวผมใกล้จะสุดอวนแล้วผมจะสาวไปให้สุดแล้วค่อยปิดกล้องครับผม นะปกติแล้วปลาสากไม่ได้เดินตัวเดียวนะปลาสากน่าจะอยู่เป็นคู่เหมือนกันนะครับเป็นคู่แล้วเป็นฝูง สิ้นสุดอวนแล้วครับผมนะ ตรงนี้ผมวางอวนน้ำลึกประมาณสามเมตรกว่าๆแต่ว่าอวนของผมเนี่ยแค่สองเมตรห้าสิบนะเพราะอวนจะลอยเนี่ยไม้พายผมเนี่ยยาวสามเมตรนะฮะเพราะเป็นไม้พายคู่ผมจะหยั่งให้ดูนะฮะ อ๋อ ตอนนี้น้ำลงแค่สามเมตรน้ำสามเมตร <laughs> ยังไม่ทันจมไม้พายผมนะฮะถ้าน้ำขึ้นนะขึ้นอีกประมาณครึ่งเมตรน้ำนะครับผม เอ่อ การวางอวนในหน้าร้อนเนี่ยต้องวางออกห่างจากฝั่งหน่อยนะครับผมเพราะว่า ถ้าน้ำชายฝั่งร้อนเนี่ยปลาจะไม่เข้าสู่ชายฝั่งครับผมนะฮะ ตอนนี้ย้อนแสงคงจะมืดเอาผมจะปิด ปิดกล้องจากเข้าฝั่งแล้วครับผมนะก็ได้ปลากุเลาหนึ่งตัวประมาณกิโลครึ่งปลาสากตัวนี้ไม่น่าจะถึงสี่กิโลนะเพราะตัวเธอผอมน่าประมาณสักสามกิโลครึ่งครับผมนะฮะ ถ้าเห็นเท้าผมก็ขออภัยด้วยครับผมต้องวางเท้าข้างหน้าเพื่อจับศูนย์ในการพายเรือครับผมสวัสดีครับ